เรื่องเล่าหลอนของผีชุดขาวเฝ้าหอหญิง เป็นตำนานที่นักศึกษาทุกคนต้องเคยได้ยิน ยิ่งเมื่อฉันย้ายเข้ามาอยู่ในหอพักหญิงที่เก่าแก่ที่สุดของมหาวิทยาลัย ความรู้สึกหวาดหวั่นก็ยิ่งเกาะกลุ่มจิตใจ บรรยากาศของหอพักแห่งนี้มันเงียบสงัดเกินไปในยามค่ำคืน ผนังที่ซีดจางและทางเดินมืดสลัวทำให้ทุกย่างก้าวรู้สึกเหมือนกำลังเดินเข้าไปในห้วงเวลาที่หยุดนิ่ง ฉันพักอยู่ห้อง สามศูนย์สอง ซึ่งอยู่สุดทางเดินด้านขวา ไกลกับห้องเก่าห้องหนึ่งที่ถูกล็อกตายมานานหลายปี ไม่มีใครรู้ว่าทำไมถึงถูกปิดไว้ รู้แค่ว่าเป็นห้องที่ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ คืนแรกๆก็ยังปกติ จนกระทั่งฉันเริ่มสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง แสงไฟในห้องมักจะกระพริบเองยามดึก ทั้งที่เพิ่งเปลี่ยนหลอดใหม่ไปเมื่อไม่กี่วันก่อน บางครั้งฉันก็รู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองจากนอกหน้าต่าง ทั้งที่อยู่ชั้นสาม และบางคืนจากห้องเก่าที่ถูกปิดตายห้องนั้น มีบางอย่างกำลังสะอื้นแผ่วเบา มันจะดังขึ้นมาแค่ช่วงสั้นๆ แล้วก็เงียบหายไป ราวกับว่ามีใครบางคนกำลังร้องไห้อยู่หลังประตูบานนั้น ความลึกลับยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แม้เพื่อนร่วมหอบางคนจะเคยเจอเรื่องแปลกๆ แต่ก็ไม่มีใครกล้าปริปากถึงตำนานผีชุดขาวอย่างจริงจัง จนกระทั่งคืนหนึ่ง ฉันตัดสินใจจะพิสูจน์ให้รู้แล้วรู้รอด มันเป็นคืนที่เงียบสงัดผิดปกติ ทุกสิ่งรอบตัวเงียบกริบ จนฉันได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น ฉันเดินไปหยุดอยู่หน้าห้องเก่าที่ถูกปิดตาย เสียงสะอื้นนั้นดังชัดเจนขึ้นกว่าทุกครั้ง ราวกับอยู่ใกล้แค่เอื้อม ไม่รู้ว่าความกล้าหรือความอยากรู้อยากเห็นที่มากกว่ากัน ฉันค่อยๆเอามือดันลูกบิดประตูที่ดูเหมือนจะไม่ได้ล็อกไว้สนิทนัก ประตูเปิดออกอย่างช้าๆ เผยให้เห็นความมืดมิดภายในห้อง ฉันใช้ไฟฉายจากโทรศัพท์ส่องเข้าไป แสงไฟกระทบเข้ากับบางสิ่งบางอย่างที่มุมห้อง กล่องไม้เก่าๆวางอยู่ตรงนั้น และที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือ ร่างของหญิงสาวคนหนึ่งในชุดกระโปรงสีขาวซีด นั่งพิงกำแพงอยู่กลางห้อง เธอหันหลังให้ฉัน ผมยาวสยายปิดบังใบหน้า เธอสะอื้นไห้ไม่หยุดราวกับเจ็บปวดทรมาน ฉันยืนตัวแข็งทื่อ ทำอะไรไม่ถูก ทันใดนั้น เธอก็เงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆ แล้วหันมามองฉัน ใบหน้าของเธอซีดขาว ดวงตาเบิกกว้างโบลึกไม่มีแวว แต่ที่น่าขนลุกกว่าคือ แขนข้างหนึ่งของเธอขาดหายไปตั้งแต่ข้อศอก คอของเธอดูเหมือนจะหักพับผิดรูป และเสื้อชุดขาวของเธอก็มีคราบเลือดแห้งกรังติดอยู่เต็มไปหมด เสียงของเธอดังขึ้นในความคิดของฉัน ไม่ใช่เสียงพูด แต่เป็นเสียงที่ตรงเข้ามาในสมอง เสียงแหบพร่าเย็นเยือกนั้นบอกว่า เธอจะต้องอยู่ที่นี่ รอคอย ชั่วกัลปาวสาน เหมือนฉัน ฉันกรีดร้องสุดเสียง แล้ววิ่งหนีออกมาจากห้องนั้นไม่คิดชีวิต เรื่องราวของผีชุดขาวเฝ้าหอหญิงที่เคยเป็นแค่ตำนาน ตอนนี้ได้กลายเป็นความจริงที่ตามหลอกหลอนฉันไปตลอดชีวิต ทุกคืนที่หอพักเงียบสงัด ฉันก็ยังรู้สึกได้ถึงสายตาที่จับจ้องมาจากห้องเก่าห้องนั้นเสมอ และการสะอื้นแผ่วเบาที่ไม่เคยหายไป เธอยังคงเฝ้าอยู่ที่นั้น เฝ้ารอคอยบางสิ่งบางอย่าง ตลอดไป ไม่มีวันจบสิ้น